สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันนะคะกับเอิญ SP นะคะ วันนี้เอิญอยู่ที่เดิมเลยนะ SP นะคะ Center Car 186 นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย 70 นะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเอิญนะคะ EP 9 แล้ว ใครที่ติดตามเอิญมานะคะ จาก EP 1 นะคะ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เอิญจะพาทุกคนมาดูรถครอบครัวนะคะ เข้าใหม่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัว Mitsubishi นะคะ ก็มีให้กับลูกค้าได้เลือกเยอะมาก ๆ เลยนะคะ เติมสต็อกแบบเรื่อย ๆ เลยด้วย ก่อนรับชมนะคะ เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ body ของแต่ละคันกันเลย เรามาดูนะคะคันแรกกันดีกว่านะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ เป็นตัว Mitsubishi Pajero Sport นะคะ 2.4 GT ขับเคลื่อน 2 ล้อด้วย คันนี้นะคะได้รถสีน้ำตาลแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปี 2017 นะคะ ราคาของคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 799,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์เพียง 150,000 กิโลเมตรนะ ได้รถนะคะ ออปชั่นครบเครื่องแบบนี้ ไปใช้งานเลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ โลโก้มิตซูบิชิอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยด้วย นี่กระจังหน้าด้านล่างนะคะ เป็นแบบรังผึ้งสวยๆเลย มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ มีให้ลูกค้าได้เลือกถึง 2 คันเลยนะ ที่จริงมีอีกนะคะ แต่ว่าวันนี้มาอัปเดตให้ดู 2 คันกัน นี่ คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวยางที่จะได้นะคะ มาพร้อมกับตัวยางปี 2022 ด้วย ล้อแม็กเดิมโรงงานหัวน็อต 6 รูนะคะ ตัวแม็กไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลยนะ คันนี้นะคะดิสเบรกนะคะ ติดมาให้แล้วนะคะ 4 จุดหน้าหลังดิสเบรกทั้งคู่ ถัดมาเลยนะคะ บันไดด้านข้างนะคะ มีมาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง พับไฟฟ้าด้วยเลยนะคะ นี่ ไม่ว่าจะเป็นที่รีดน้ำฝนนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบโครเมียมตัดกันได้ดีมากๆนะคะ ติดฟิล์มดำมาให้รอบคันนะคะ พร้อมกับตัวคิ้วกันสาดนะคะ ของปาเจโร่ก็ติดมาให้รอบคัน เช่นเดียวกันเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะคะ ที่ประตูก็ใช้งานได้เลยนะ นี่ถัดมาเรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ไฟด้านหลังนะคะเขาก็จะได้ตัดเป็น LED นะคะ พร้อมกับไฟหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รถครอบครัว 7 ที่นั่งคันนี้นะคะ ด้านท้ายเขาจะตัดด้วย ฝากระโปรงด้านหลังเขาจะตัดด้วยในส่วนของโครเมียมนะคะ มีกล้องมองด้านหลังด้วยนะคะ ทะเบียนสวยๆแบบนี้เลยนี่สปอยเลอร์ด้านบนนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ พร้อมตัวไล่ฝ้านะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝน แทนแทนมีมาด้วยแล้วนะคะคันนี้ สวยๆ ออปชั่นเยอะๆ แบบนี้นะคะ เซ็นเซอร์ช่วยในการถอยมีมาให้เรียบร้อย สเกิร์ตด้านหลังนะคะ พร้อมท่อหลอกก็ติดมาให้ เช่นเดียวกันสำหรับด้านหลังตัวรถนะคะ ก็เป็นรถครอบครัวนะคะ นี่นั่งได้ 7 คน ตัวเบาะนะคะเขาก็สามารถพับได้นะคะ แล้วก็อันนี้เขายืดอยู่นะ ก็เลยพับได้ไม่เต็มแบบ เต็มไม่ราบเต็มนะคะ ให้ดูรายละเอียดโครงสร้างน็อตเดิมนะคะ ไม่มีไขไม่มีถอดเลย หัวน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดนะคะ มีโช้คพยุงด้านท้ายนะคะ พร้อมกับเม็ดอาร์ครายละเอียดทุกจุดเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ก็เป็นรถนะคะที่น่าจับต้องมากๆเลยสำหรับตัว MITSUBISHI PAJERO เราไปดูภายในกันดีกว่า สำหรับคันนี้นะคะ ภายในตัวรถได้เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะเบาะหนังสีดำด้วย พร้อมกับภายในกว้างๆเลยนะ มาพร้อมกับตัวรถนะคะที่ติดตัวจอมาให้นะคะ ด้านบน DVD นะคะก็ดูได้ MP3 ก็ใช้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดูการ์ตูนนะคะ มีเด็กเล็กหรือติดตั้งคาร์ซีทก็ได้เช่นเดียวกันนี่ พื้นที่กว้างนะคะ ตัวแอร์ไม่ต้องแย่งกันเลยนะคะ เพราะว่ามีแอร์บนเพดานมาให้นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ รอบคันนะคะแอร์เย็นแน่นอน พร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้ เราไปดูด้านหน้ากันดีกว่า นี่เลย มาดูดีกว่านะคะ ในส่วนของด้านหน้าคันนี้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าดูดีเรียบหรูดูแพงนะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัว7ที่นั่งด้วยสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ดูกัน คันนี้นะคะได้เป็นพวงมาลัย multifunction 2ฝั่งนะคะ มีตัวทริปนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะลบบวกนะคะ พร้อมกับตัวจอด้วยคันนี้มีจอนะคะ แล้วก็มี กล้องหลังด้วยนะแอร์ปรับออโต้เลยนะคะนี่แอร์ปรับออโต้เย็นปกติดีนะคะ พร้อมกับควบคุมการใช้งานเป็น กุญแจนะคะ แบบนี้เลยนี่ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะคันนี้ราคาเพียง 799,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนนะคะไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า ไปเลย เรามาดูห้องเครื่องกันนะ ผู้หญิงใช้ได้นะคะ ผู้ชายก็ใช้ดีนะคะ ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนะคะ ก็สามารถขับได้นะคะ เป็นรถทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนี่ สำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์นะคะ 2.4 ดีเซลนะคะ พร้อมกับตัว DID นะคะ พร้อมกับฝาครอบเครื่องเดิมๆ รายละเอียดของตัวเครื่องเป็นเครื่องเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงาน ก็ยังอยู่ครบเห็นได้ชัดแบบนี้เลย นี่สวยๆเดิมๆนะคะ มาพร้อมกับแผ่นกันความร้อนนะคะ ที่ติดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย อ่ะ เราไปคันถัดไปเลยดีกว่านะคะสำหรับคันต่อมานะคะ เป็นตัวนี้เลยนะคะโฉมเขาไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะคะ แต่แตกต่างที่ปี คันนี้นะคะเป็นรถปี 17.19 นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 899,000 บาทนะคะ แตกต่างกันอยู่ที่ 100,000 บาทนะ ความคุ้มค่าคันนี้จบ 19 แล้วนะคะ ได้รถสีเทาแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ รถครอบครัว 7 ที่นั่งสเปคเดียวกัน 2.4 GT นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กระจังด้านหน้านะคะ ที่จะได้เป็นโครเมียมนะคะ พร้อมตัดด้วยรังผึ้งแบบนี้เลย นี่ เซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มาจุใจเลยนะคะ ทั้งหมด 6 จุดเลยนะ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหน้าด้วย เรามาดูแม็กกันบ้าง นี่ แม็กคันนี้นะคะ ตัวยางได้ยางปี 2019 นะคะ เป็นยางโตโยนะ พร้อมล้อแม็กหัวน็อต6รูนะคะ ที่แต่งมาให้นะคะ จากเจ้าของคนเดิมนั่นเอง ที่บันไดด้านข้างนะคะ สวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลยนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง นี่ติดมาให้อยู่ครบนะคะ นี่เลย ฟิล์มรอบคัน คิ้วรอบคันนะคะ เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อก ที่จับประตูนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน ถัดมาเลย ไปอย่างไวนะคะ ด้านหลังตัวรถนะคะ ของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ ไฟนะคะ เบรกดวงที่ 3 พร้อมกับตัวไล่ฝ้านะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะคะ มีมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะ นี่ ปาเจโร่สปอร์ตนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังให้มาอีก 6 จุดด้วย เรามาดูโครงสร้างของคันนี้กันบ้าง ต้องบอกก่อนนะคะว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างนะคะ รีบมาอัปเดตให้กับทุกคนได้รับชมนะคะ อาจจะเห็นแบบว่ารถยังไม่ได้ล้างนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาวันนี้เลย นี่ ภายในตัวรถนะคะ เรามาดูรายละเอียดกันนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะเบาะหนังดำนะคะ มีพรมปูมาให้เป็นพรมสีดำแบบนี้เลย นี่ เขาก็พับได้เหมือนกันนะคะคันนี้ อ่ะคันนี้ก็พับได้เหมือนกัน แล้วก็โครงสร้างรายละเอียดน็อตเดิมนะคะ ไม่มีไขไม่มีถอดเลย น็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะคะ มาร์กแต้มสีโรงงานก็ยังอยู่ครบทุกจุดเลยด้วย เรามาดูภายในกันดีกว่านะคะ ในส่วนของภายในนะคะคันนี้ ภายในเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะคันนี้ภายในเบาะหนังได้ในส่วนตัวจอนะคะ มีมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะคันนี้ก็ออปชั่นเหมือนกันกับเมื่อกี้เลยนะ ต้องบอกก่อนเหมือนกันนะคะกับคันเมื่อกี้เลย เราไปดูด้านหน้ากันดีกว่า คันนี้นะคะด้านในนะคะก็จะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับออปชันนะคะที่ได้เป็นเกียร์ออโต้แต่ว่าคันนี้เขาจะได้กล้องนะคะ รอบคันมาแล้วนะคันนี้อยากจะเข้ามาดูรถจริงนะคะ หรือว่าทดลองขับนะคะ ร้านนะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 70 นะคะขงเบ้งนั่นเอง SP Center Car ขงเบ้งนะคะ มาดูรถก่อนได้นะคะ แล้วก็มาทดลองขับก่อนได้ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องของคันนี้กันดีกว่า ไปเร็ว อันนี้รีบรีวิวนะคะ อย่างไวนะคะ เพราะว่ามีรถมากดดันแล้วนะคะ นี่ให้เห็นห้องเครื่องกันก่อน ต้องบอกก่อนว่าคันนี้น็อตเดิมทั้งคันเลยนะคะ เครื่องเดิมทั้งคันนะคะ ตัวเครื่องไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะพร้อมมาแต้มสีโรงงานก็อยู่ครบแบบนี้เลย รายละเอียดตัวรถนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวหัวน็อตนะคะ แต่ละจุดเดิมๆแบบนี้เลยนะ นี่ ราคาดีมากด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 76,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังสนใจออกรถนะคะ ทั้ง 2 คันนี้หรืออยากจะสอบถามข้อมูลของ 2 คันนี้เพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อหาเอิญนะคะ ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลย คลิปนี้นะคะ ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะ จะมาอัปเดตตัวรถนะคะ ให้กับทุกคนได้รับชมอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ